เอาเลยจ้าเอาเลยจ้าเอาเลย
โอ้น้ำหนึ่ง874 42
อย่าพูดชื่อนะ
ไม่พูดชื่อพูดอีกไม่มีเลย
กางเกงทำงานชายป้ายส้ม
โอ้โอ้พี่วะ
บอกเลยงานตามหางานที่มาทีไรก็แย่งกันนะคะ วันนี้ลงใหม่พี่ มีแค่นี้ มีแค่นี้ มีแค่นี้นะ ใครจะเอาเอาเลย
อือหือ
อะไรนะพี่เจ
ได้ปะ ไม่เห็นพี่โจ๊กไปไหนเนาะ
เปิดรีวิวกางเกงทำงานชายป้ายส้ม
พี่โจ๊กไปไหนเนาะ ไปไหนเนาะ
มาเร็วๆทุกคน บอกเลยนะ ไม่ได้รีวิวเลยตั้งแต่
อ้าว
ปีที่แล้วเป็นปีแล้ว
คุณถนอมพงษ์ไปไหน โอ้โห
คือปีนี้เดี๋ยวจะรีวิวอัปเดตไว้ก่อนเพราะว่า มีรีวิวเก่าตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ บางคนอยากเห็นรีวิวใหม่ๆนะคะจัดให้วันนี้
ยังอยู่ยังอยู่
เริ่มดูอยู่อ้าวคุณ เขาดูอยู่
อ๋อ
สักครู่นะเสีย ก็รองานนี้เนาะ
อ่ะพี่โจ๊กไม่ต้องรอใช่หมดเลยนะ
ใครรอเอาเลย
พี่โจ๊กไม่ต้องรอ
รับพิมพ์รับมา
พี่โจ๊กไม่ต้องรอ
จะรอทำไม
เชื่อสิ
เสียก็รู้อยู่แล้วปกติตัวเองก็ซื้อประจำอยู่แล้ว
โจ๊กไม่ต้องรอ
รอทำไมล่ะ
เออ ใช่เพิ่งจะเปิดไปเมื่อวันสองวันนี่เอง
ปกติก็ซื้ออยู่แล้ว
เดี๋ยวพวกนี้
เอาลงป้ายพี่เลย ป้าย
ไม่เห็น ตรงนั้นไหน
เหมียวเห็นป้ายเปล่า
นี่
อ๋อเจอแล้ว
พี่เบียร์ เออ
มานะ เอารับแล้ว
ใคร
<laughs> เสียรับแล้ว
อ่าพี่โจ๊กสวัสดีครับพี่ชายสุดหล่อ
โอเค มา
พี่ชาย
ใครอยากได้กางเกงทำงานชายกางเกง work pants นะคะป้ายส้มวันนี้ลงใหม่ๆสดๆเลย จัดรีวิวให้งามๆเลยพี่ รีวิวปีละครั้งรุ่นนี้ แต่ต้องย้ำแล้วก็ต้องแจ้งก่อนเลยนะคะว่าพวกงานแบรนด์เนี้ยน้องดิ๊กเนี่ย ต้องลุ้นทุกกระสอบออกมากออกน้อยหรือไม่ออกก็คือพี่ต้องลุ้นทุกกระสอบนะคะแต่ถ้าพี่ไม่อยากลุ้นหนูมียี่ห้อเนี้ยขายแบบล้วนๆเลยทั้งกระสอบนะคะติดต่อได้
อืม อุ้ย
อันเนี้ย
โหพี่โจ๊กหวานเจี๊ยบ
คือคนที่เคยเล่นอยู่ประจำเขาจะรู้พี่ว่างานมันเป็นงานลุ้นนะคะ
อู้ ออกเยอะจริง
มันเป็นงานกางเกงทำงานชาย
โอ้
work pants นะแบบนี้นะอ่ะ
แบบท่วมเลย
โอ้ แต่กระสอบนี้บอกเลยว่า
พี่โจ๊กเหมือนเดิมนะ
มาค่ะ
น้องอุตส่าห์โทรไปหา
มาเลย ใครรอนะคะจัดเลยค่ะ ใครซื้อประจำนะคะของมาแล้วนะคะจะเอากี่ลูกทักเลย
ไม่หมดเลยอ่ะเต็มเลยอ่ะไม่หมด
ใครจะเอา 1จะเอา2จะเอา3รีบทักนะคะ
ไม่หมดเลยอ่ะเต็มเลยอ่ะ
หูสีดำตรงนี้หรอ นี่ ดิกนะอันนี้คือโชว์อยู่เนี่ยคือดิกเลย
เหนือเตรียมตัวเรียงเลยครับเยอะมาก
ต้องลุ้นนะพี่ไม่ใช่ดิกล้วนนะคะมันต้องลุ้นนะกระสอบพวกนี้ต้องลุ้นนะคะ
โอ้ยมีตัวนี้เลยอ่ะ
บอกยังไม่ได้บอกเลยนะว่าขายเท่าไหร่ขายอยู่ 4,900 นะทุกคน ขายอยู่ 4,900 นะคะได้ประมาณ100ตัวบวกลบนะ ขายอยู่ 4,900 นะ แบรนด์ต้องลุ้นทุกกระสอบนะคะบอกเลย
สับแล้วส่ง
อย่างคนที่ซื้อประจำเขาจะรู้นะพี่ อย่างบางลูกเขาก็ได้หัวเยอะบางลูกเขาก็ได้หัวน้อยนะ
โอ้โหลูกนี้พี่โจ๊ก
แต่ลูกนี้ได้เยอะมากเลยพี่
ยิ้มหวานน่ะบอกเลย
แต่มันไม่เห็นนะข้างรอบกระสอบมองไม่เห็นอะไรเลยอะ รอบกระสอบแบบเป็นสีดำๆทั้งนั้นเลย แต่ข้างในมันอยู่ข้างในจริงๆแบรนด์อยู่ข้างในอยู่เนี่ย โหดูดิพี่อย่างเยอะอะ ลูกนี้ออกท่วมๆเลย
อย่างนี้
บอกนะไม่ได้ออกเยอะเหมือนกันทุกลูกนะ
อ่ะขาต่อขาต่อขาต่อ
อันนี้ค่ะต่อต้องลุ้นนะคะ
คือต้องโชว์
ถามได้พี่ถามคนที่สั่งอยู่ประจำได้
โอ้ โอ้สีดำคาโก
คาโก้เนี่ยมันมีคาโก้นะ
้
โหแต่ลูกนี้ออกเยอะมากนะหั
ใช่หมดเลยนะ
วเยอะเลย
โอ้โหสวยจัดเลย โจ๊กเป็นไง
ใครจะเอากระสอบใหม่ทักเลยค่ะ โหอันนี้511พี่คาโก้511 ไซส์หล่อด้วย ไซส์เบนซ์เลย
เออมีแบบรางวัลดีเด่นอะไรอย่างเงี้ยมีไหมพี่
คาโก้ 511ไซส์เบนซ์เลย <laughs> นี่ก็511ไซส์เบนซ์เลย
เออมีรางวัลดีเด่นอะไรไหมพี่
คาโก้ด้วย นี่คาโก้ค่ะใบโพ คาโก้ใบโพ ไซส์ก็อยู่ประมาณ30ถึง38บวกลบนะคะอาจจะมี40ด้วยนี่ ใครที่อยากได้นะคะกระสอบใหม่รีบทักเลย
อืมใช่เลย
พี่คนรอเยอะนะหนูบอกเลยหนูถึงได้ไลฟ์เนี่ยวันนี้เพราะว่าคนรองานนี้เยอะ คาโก้ค่ะ
เหรอ
คนรองานนี้เยอะมากนะคะ ใครผ่านมาเห็นรีบสั่งเลย อุ๊ย อย่างเยอะ พี่บางลูกพี่อาจจะไม่ได้ก็ได้นะหรือบางลูกอาจจะไม่ได้เยอะแบบนี้นะคะแต่มันเป็นกางเกงทำงานชายนะคะ ใครหากางเกงใส่ทำงานผู้ชายจัดไป เหม็น work pants อุ้ย อย่างเยอะแล้วครับ ด้านหลังกำลังแพ็คของนะทุกคน กำลังแพ็คออเดอร์ที่จะเตรียมส่งวันนี้นะ ใครจะเอาอะไรสั่งเลย หุยเธอ <laughs> อะไรอะเนี่ย เฮ้ย
เออ
โห
เรื่อง
คาโก้ มันไม่ใช่กระสอบดิกล้วนนะพี่แต่กระสอบนี้ออกอย่างเยอะเลย
ไม่หมดเลยว่ะ อันนี้ก็ใช่หมดเลยเนี่ยอ้าวไม่ใช่ใช่
เฮ้ยอะไรวะ
โอ้โห
อย่างปังอ่ะแม่
โจ๊กไงพี่โจ๊ก
เจ้าของกระสอบยิ้มไม่หุบแล้วป่านนี้
ใช่
คลินิกจัดฟันใกล้ฉัน ฟันฉันเหยินแล้วใช่ไหมเสี่ย ฟันยิ้มฉันยิ้มฟันเหยินแล้ว
พูดดีๆเลยนะวันเนี้ย
ใครรอสั่งเลยนะ อุ้ย สุดยอดแม่ หรือใครอยากได้ดิกล้วนมีนะ
คือ น่าจะแตกเจ็ดสี
ใครอยากได้ดิกล้วนก็ทักมานะ โอ้โห อย่างแรงเลยครับแม่ โอ้ย ยังไม่หมดอีกเหรอ เมื่อแก่แล้วนะ
อืม
โอ้ my god กระสอบนี้ปังมาก แบรนด์ต้องไปลุ้นเอานะพี่แต่กระสอบนี้มันออกจะจริงๆอะ เปิดรอบที่แล้วยังไม่ได้แบบนี้เลย
พี่โจ๊กพี่โจ๊กอยู่เปล่า
เจ้าของกระสอบยังอยู่ไหมหลุดหรือเปล่า
ยังอยู่หรือเปล่าหลุดหรือเปล่ากระสอบนี้หลุดไหม
ปล่อยหลุดหรือเปล่า โอ้ ใครไม่เคยลองอยากลองแล้วเออลืมไป พี่กุ้งเอาลูกหนึ่งพี่เจ ลืมเกือบลืมแล้วนะนี่
เก็บไว้ให้เลยเลย
กุ้งหนึ่งลูก อุ้ย บางคนอ่ะพี่เขาก็โทรมาสั่งกันแล้วนะคะเมื่อเช้าของลงก็โทรมาสั่งกัน
ปั่นเย็นหนอก
คนละลูกคนละลูก ใครอยากได้ทักเลยโอ้ my god ตัวนี้เอวใหญ่
อืม
โอ้ย ปวดแขนแล้ว ประมาณ100ตัวบวกลบนะคะ อุ้ยพี่แต่กระสอบเนี่ย อุ้ย งงอ่ะ เฮ้ย ออกหัวเยอะมากนะ ว้าว my god โอ้โห 4,900 ได้ขนาดนี้
คาโก้
คาโก้ครับ คาโก้ครับมีคาโก้ให้ลุ้นนะ นี่ คาโก้ใหม่กิ๊บเลยตัวนี้ นี่ก็คาโก้ครับ บางตัวก็สภาพใหม่กริบเลยนะพี่บางตัวก็ มีเลอะเปื้อนบ้างตามภาษามือสองนะ
โอ้
ใครอยากได้ทักเลยนะ หมดเร็วนะพี่บอกเลย เอา แป๊บนึงนะพี่หนูไม่เห็นเม้นใครเลยอะ 4,900อ๋อพี่โจ๊กเอา2นะ ยืดขาวมีพี่ ดูอยู่นะโอเค เม้นไม่ขึ้นอ่ะ ใครจะเอาทักเลยนะพี่อะ
คาโก้
โจ๊ก 2 1ไป3แล้วพี่มีเท่านี้มี7ไป3แล้วอะใครจะเอาเอาเลยทักเลย มันจะเป็นกางเกงทำงานชายแบบนี้นะคะ แบรนด์ต้องลุ้นนะพี่นะบางลูกมันก็ไม่ได้ออกเยอะบางลูกมันก็ออก เยอะแล้วแต่นะ ใครไม่เคยทานเอาเลยพี่ปกติหนูไม่ได้ไลฟ์ส่วนมากมีแต่ ลูกค้าประจำนะคะที่เคยซื้ออยู่ตลอดเขาจะเอาทุกรอบ วันนี้นะคะ หนูไลฟ์ให้นะคะทุกคนเพราะฉะนั้น ใครที่มีโอกาสได้เห็นไลฟ์สด ทักเลยค่ะ ต้องพูดอย่างนี้นะพี่ใครที่มีโอกาสเพราะทุกวันนี้ ไม่ใช่ว่ามันจะเห็นนะ อู้สีขาวสวยจัง สีขาว ใครเห็นกันก็สั่งกันนะคุณพี่นะ โอเคหมดเกลี้ยงเบนเอาอันนี้ออกหน่อย โห น้องเรียงหัวผ้าให้อยู่ ใครจะเอาทักแอดมินเลย แป๊บนึงนะเมนไม่ขึ้นพี่หนูต้องแบบ เลื่อนอย่างเงี้ยให้เมนมัน ป้ายอะไรป้ายส้มค่ะ เห็นปะไม่เลื่อนไม่เห็นเมนเว้ย
เออเดี๋ยวดิ๊กไม่หมดเลย
เป็นอะไรไม่รู้
ดิ๊กไม่หมดเลย
ป้ายนี้พี่ เอาเรียงเลยเร็วๆเร็ว มาเดี๋ยวพาไปดู
เนี่ยดิ๊กกิ้งกัน
หัวผ้าก่อน น้องเรียงให้อยู่นะพี่มันเยอะ ใครจะรับทักเลยนะ หมดเร็ว อันนี้หัวผ้านะ3 แถวยังไม่หมดเลยอะ
หัวผ้านะจะดูหัวร้านนะ
นี่ 511 อยู่นี่อยู่เลยเบนซ์511 2ตัวปะ
เต็มแล้วไม่พอแล้วดิ๊กอยู่เนี่ยดูน่ะกองนึงน่ะ
หัวผ้า ต่อเลยเหมียวต่อข้างเลย อ่ะเบนซ์เอาป้ายวางให้หน่อย จัดเลยนะคะใครที่ยังไม่เคยสั่งกางเกงทำงานชายป้ายส้ม กางเกง work pants นะคะ
ท่วม
โอ้โหดูหัวผ้าน้องยังเรียงไม่หมดเลยค่ะ โอ้โหดู ใครรับกระสอบใหม่ทักเลยนะตัวรีวิวขายแล้วนะครับขอบคุณครับ